เผยภาพเจ้าหน้าที่หลังตรวจโควิด-19 เหน็ดเหนื่อยจนฟุบ คิดถึงบ้านแค่ไหนก็ยังกลับไม่ได้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่ ซึ่งครั้งนี้มีผู้ติดมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศต้องทำหน้าที่กันอย่างหนักด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะในจังหวัดที่มีผู้ติดมากหรือน้อย เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็ต้องทำหน้าที่กันอย่างสุดกำลัง เพื่อพี่น้องประชาชนทุกคน ล่าสุดวันที่ 5 มกราคม เพจ Facebook สุพรรณบ้านเราได้เผยภาพการทำงานของทีมแพทย์และพยาบาลจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ต้องทำหน้าที่ตรวจโควิด-19 ให้กับผู้ที่มีความเสี่ยงที่เข้ามาตรวจหาเชื้อ จากภาพจะเห็นได้ว่ามีประชาชนมาต่อแถวรอตรวจเป็นจำนวนมาก โดยในวันหนึ่งตรวจหาผู้สุ่มเสี่ยงนับพันราย เจ้าหน้าที่ทุกคนต่างต้องทำงานแข่งกับเวลา ร่างกายอ่อนล้ากันไปตามๆกัน หลายคนอยากกลับไปหาครอบครัว แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะต้องเว้นระยะห่างในช่วงสถานการณ์แบบนี้ ไม่อยากเอาเชื้อกลับไปสู่คนที่บ้าน ทั้งนี้ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช จังหวัดสุพรรณบุรี โพสต์รูปความเหน็ดเหนื่อย หลังออกตรวจให้กับประชาชน สภาพอิดโรย ถึงกับฟุบคาตู้คัดกรอง นอกจากนี้ยังเผยภาพขณะเข้าตรวจกลุ่มเสี่ยง โดยระบุว่า สวัสดีปีใหม่ 2564 ยังคงค้นหาผู้ติดเชื้อกันต่อไป ปีนี้เราไม่ได้เจอครอบครัว เพราะด้วยภาระหน้าที่ ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีละกัน จะเห็นได้ว่าบุคลากรทางการแพทย์ต้องเสียสละและทำงานกันอย่างหนักจริงๆ ซึ่งก็มีชาวเน็ตจำนวนมาก ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com